สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปิดบวกได้เล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ ราคาก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆ ท่ามกลางบรรยากาศการซื้อขายที่เงียบเหงานะคะ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐไม่มีประกาศนะคะ เมื่อคืนนี้ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของจีนนะคะ ที่ประกาศออกมา อย่างเช่นยอดการผลิตในภาคอุตสาหกรรมของจีนที่เติบโตเพียง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยอดค้าปลีกนะคะ ที่เพิ่มขึ้น สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นอัตราเติบโตที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็ทำให้ช่วยหนุนความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้นะคะ เมื่อคืนนี้แล้วก็ทำให้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปิดบวกได้ ส่วนการที่อิตาลีถูกปรับลดระดับเครดิตนะคะ ก็มีส่วนช่วยหนุนราคาทองคำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ยังทำนิวไฮเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำนิวไฮไปอีกนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า จุดนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบจุดสองสอง จุด และการที่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ยังอยู่ในระดับที่แข็งค่านะคะ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีอัพไซด์ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยลบนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบ ไนเม็กซ์ นะคะ บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ปิดที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์หก นะคะ แต่ เอส พี ดี อาร์ ยังขายทองออกอย่างต่อเนื่องนะคะ ขายไปอีก สาม ตันนะคะ ถือทองคำ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดสาม ตัน ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องที่เศรษฐกิจอิตาลีนะคะ ในไตรมาสสุดท้ายของปี ห้าห้า ปรับลดตัวลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาส สาม แล้วก็หดตัวลง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบ year on year แล้วก็ทางสภาเศรษฐกิจและแรงงานแห่งชาติของอิตาลีนะคะ ก็พูดถึงว่าอิตาลีจำนวน หกจุดเจ็ด ล้านคน หรือว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจนะคะส่วนทางเอเชียนะคะ ก็มีการคาดการณ์กันว่า บี โอ เจ จะใช้มาตรการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อถึงระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกรีซนะคะ ก็ เศรษฐกิจในไตรมาสสี่ของกรีซยังหดตัวลงนะคะ ก็หดตัวลงไป ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ Real จี ดี พี นับตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง นะคะ หดตัวลงไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งของทางอิตาลีก็คืออิตาลีสามารถประมูลขายตั๋วเงินคลังได้นะคะ แต่ว่าอัตราผลตอบแทนก็เพิ่มขึ้นนะคะ โดยตั๋วเงินคลังอายุ สอง ปีก็มีอัตราผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน พันธบัตรอายุ สิบ ปีของอิตาลีนะคะ ก็มีอัตราผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ มาแต่ที่ระดับ สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกราฟราคาทองคำกันนะคะ นี่เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ พยายามสร้างฐานอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ แนวต้านนะคะ เราก็ยังมองที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เป็นแนวต้านแรก แล้วก็ถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เป็นแนวต้านถัดไป ก็คือ ในช่วงนี้เนี่ยราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ ในกรอบที่ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไปได้นะคะ ถ้าหากว่าผ่านไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ ก็ยัง มีแนวรับอยู่ที่บริเวณแนวรับแรก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ นี่ก็คือแนวรับนะคะ แนวรับหลักๆก็อยู่ที่บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง มันก็จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูกราฟนะคะ ที่มี Bollinger Band ด้วยเนี่ย เราก็จะเห็นว่า อ่า Bollinger Band เนี่ยมันแคบมากๆนะคะ แล้วก็กรอบความเคลื่อนไหวของราคาในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างแคบ ก็คือถ้าหากว่า Bollinger Band มันแคบในลักษณะแบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะแกว่งแรงๆไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อาจจะปรับตัวขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะปรับตัวลงมาแรงๆก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้บอกชัดเจนนะคะ ว่าจะขึ้นหรือลง แต่ถ้าเราดูกราฟในรายวัน อันนี้เป็นกราฟในรายวันนะคะ ก็ยังเห็นว่าแนวโน้มยังเป็นทิศทางขาลงอยู่ การสร้างฐานบริเวณนี้นะคะ ก็ยังไม่แน่ว่าจะยืนอยู่ได้นะคะ ถ้าหากว่ามีปัจจัยที่เข้ามากระทบเนี่ย โอกาสที่จะปรับตัวลงมาแรงๆ ก็ยังมีโอกาสอยู่เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ยังต้องให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการปรับตัวลงมาแรงๆได้อีกนะคะ ปัจจัยที่ยังกดดันราคาทองคำก็คือประเด็นในเรื่องความต้องการถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนี่มันก็จะลดลงนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ทำนิวไฮเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนก็หันไปเทรดในตลาดหุ้นมากขึ้น แล้วก็มีปัจจัยเรื่องค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่ยังคงแข็งค่านะคะ นี่ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำ ส่วน การที่ราคาทองคำจะขึ้นไปแรงๆนะคะ ก็อย่างการประกาศ ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนนะคะ ที่ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ อันนี้ก็ทำให้ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือว่าการเมืองในอิตาลี ที่มีความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจที่แย่ แย่ลงนะคะ นี่ก็อาจจะทำให้ความต้องการทองคำในในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ แนวรับแรกก็ หนึ่งห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งห้าหกสอง นะคะ การหลุด หนึ่งห้า บริเวณ หนึ่งห้าห้าห้า ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์ เนี่ย มันก็อาจจะลงไปได้แรงอีก ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญนะคะ ส่วน การผ่าน หนึ่งห้าแปดเจ็ด ไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ย แนวต้านก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ